สวัสดีค่ะ พี่น้องและแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน ข้าพเจ้าชื่อนางสาวจุรีรัตน์ แซ่อั้ง ปัจจุบันทำงานอยู่บริษัท คุ้มมองสาขาลาดกระบังหัวตะเข้ วันนี้ข้าพเจ้าได้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาแบ่งปันถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้า เปิดใจเชื่อต้อนรับพระเยซู มาเป็นระยะเวลาสิบปีแล้ว ในระยะเวลาที่ พระเจ้าได้ เข้ามาอวยพรในเรื่องการเรียน ในเรื่อง การงาน หรือว่าในเรื่องครอบครัว สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งทำให้ข้าพเจ้ารู้ว่าพระเจ้า รักข้าพเจ้า แล้วก็ปรารถนาที่จะ ช่วยเหลือข้าพเจ้าในทุกๆเรื่อง ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจอาสาตัวมา ดูแลน้องๆกลุ่มทีน ในตอนแรกข้าพเจ้า ใช้วิธีการดูแลแบบ บังคับใช้คำสั่งกับน้องๆ แล้วก็ทำให้เขาก็รู้สึกไม่ดี ต่อมาข้าพเจ้าก็ได้เริ่ม อ่านพระวจนะพระเจ้าได้เริ่มศึกษาใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าว่าพระเจ้า อยากที่จะให้เราเองเนี่ยดูแล น้องๆเหล่านี้อย่างไรบ้าง ข้าพเจ้าก็เห็นว่าการที่เราใช้วิธีการอย่างการบังคับ ไม่ได้ทำให้เขาเองนั้นได้เข้าใจถึงความรักของพระเจ้า แต่ทำให้เขาเองนั้น รู้สึกเกรงกลัวเรา ฉะนั้นเนี่ยข้าพเจ้าเลย เปลี่ยนวิธีการก็คือ พระเจ้าให้ข้าพเจ้าเข้าใจถึงความรักของพระเจ้า แล้วก็เปลี่ยนวิธีการที่จะ ดูแลน้องๆ ข้าพเจ้าก็เข้าใจถึงความรักของพระเจ้าแล้ว ก็ใช้วิธีการเดียวกัน ก็คือให้ความรักของพระเจ้านั้นไปถึงชีวิตของน้องๆ แล้วก็สอนในทางของพระเจ้าให้เขาเองนั้นเข้าใจด้วย ทำให้เขาเองนั้นก็สามารถที่จะเชื่อฟังหรือว่าปฏิบัติตามในสิ่งที่ พระเจ้าได้สอนเขาได้อย่างดี ไม่เพียงแค่นั้น ความ เข้าใจหรือว่าพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนแปลงความรักของข้าพเจ้านั้น พระเจ้าได้ ทำให้สิ่งนี้มีผลถึงที่ทำงาน ข้าพเจ้าได้ ดูแล เด็กที่อายุตั้งแต่ อยู่ในชั้นอนุบาล ถึงป หก ซึ่ง ในการเรียนของครูมองเนี่ยทำเขาต้องให้ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ทำให้ เขาเองรู้สึกว่ายากแต่ว่าเมื่อข้าพเจ้าเห็นว่าเขาเองเนี่ยรู้สึกเช่นนั้นข้าพเจ้าก็ ก็เริ่มที่จะ ช่วยเหลือเขาหรือให้กำลังใจเขาทำให้เขาเองนั้นสามารถที่จะ ผ่านอุปสรรคหรือ ความจำกัดเหล่านั้นได้ ในด้านครอบครัวข้าพเจ้าก็ มีส่วนในการรับฟังปัญหาแล้วก็ เข้าใจครอบครัวคนที่บ้านมากขึ้น สิ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงโปรดเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงโปรด กระทำให้ชีวิตของข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงมากขึ้นผ่านกระบวนการการรับใช้พระเจ้า ผ่านการที่เราเองได้ดูแลน้องๆ แล้วก็มีผลถึง การทำงานแล้วก็ครอบครัวด้วย ข้าพเจ้าอยากหนุนใจสมาชิกทุกท่านที่ ที่อยู่ในคริสตจักร การที่เราตัดสินใจที่จะรับใช้พระเจ้า นั่นกำลัง มีผลทำให้เราเองนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต ไปสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์ได้ด้วย แล้วก็ขอเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติที่มาคริสตจักรในวันนี้เป็นครั้งแรก ถ้าท่านมี อุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือ มีลักษณะชีวิตบางด้านที่ที่ท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงข้าพเจ้าขอเชิญชวนท่านให้ท่านเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ เพื่อท่านเองจะสามารถที่จะ ได้ รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าได้รับความรักที่มั่นคงแล้วก็เป็นความรักที่ เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ วันต่อวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ